ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาฉีดจารบีขาวบานพับประตูกัน ฉีดจารบีขาวบานพับประตู ตรงนี้ ก็บานพับประตูมีเสียงดัง เราเลยต้องมาฉีดจารบีขาวตรงนี้ จากนั้นจะใช้กระดาษทำการเช็ดคราบจารบีขาวออก ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ